LEKCOOKING TV ขอเชิญพบกับ หลักสูตรยอดนิยมที่สุดในขณะนี้
กาแฟโบราณค่ะกาแฟโบราณค่ะกาแฟโบราณ
Okay.
어느 날 우연히 너를 처음 본 순간 첫눈에 반해버려 는 돌아간 거야.
나도 내가 이럴 줄은 정말 몰랐어. 사랑이 찾아왔어 외로운 나에게.
뭐 세상에 예쁜 여자만 너 그 중에서도 넌 남달라. 다들 인정하지. 근데 있지 넌 예뻐 너 너무 예뻐. 왠지 모르게 너의 긴 생머리 내 꽃향기가 날 것 같아. 미치겠네 너 때문에 나 계속 같아.
แล้ววันนี้คลาสเรียนกาแฟโบราณที่ LEKCOOKING ของเรานะคะ ก็มีนักเรียนคนพิเศษค่ะคุณแว่นนะคะ เป็นนักกีฬาบาสชื่อดังของเราเดี๋ยวตามไปดูดีกว่านะคะว่าวันนี้คุณแว่นจะมาทำชาชักและโชว์ฝีไม้ลายมือให้เราได้ดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ชาเย็น
กำลังทำชาเย็น
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เป็นขั้นตอนของการ
ก็เป็นครั้งที่สองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เติมแต่น้ำอย่างเดียว
เติมแต่น้ำอย่างเดียวออกคือตอนนี้เหมือนกำลังจะกรองเอาแต่น้ำชาใช่ไหมคะ
แต่ไม่รู้ฝีมือเป็นยังไง
มาดูคุณแว่นกองนะคะ
แล้วตอนนี้คือก่อนหน้านี้เคยได้ลองทำชาชักหรืออะไรอย่างนี้
มีส่วนใหญ่ ไม่มี
มาก่อนหน้านี้
มีแต่เป็นกาแฟสด
เป็นกาแฟสดใช่ไหมคะ
จะลองนะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงรอดูฝีมือของคุณแว่นเลยดีกว่า
อันนี้อยู่เท่านี้ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วนะคะ
ได้ไหมชาเย็นแว่น
เดี๋ยวรบกวน
ชาเย็นน้อง
โชว์ให้กล้องดูนิดนึงค่ะ
ได้
ก็จะดู
ดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ถ้าเปรียบเทียบกันก็จะเหมือนเป็นคนละสไตล์
Okay.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาติดตามลูกศิษย์แต่ละคนนะคะกำลังทำสังขยากันอยู่เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าแต่ละกลุ่มทำสังขยาอะไรกันอยู่นะคะ แล้วก็แอบเห็นว่าพอดีเมื่อกี้ครูสั่งให้ทำ toast ไปในตัวนะคะ การเตรียมขนมปังในการทำ
Okay.
toast เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในแต่ละกลุ่มว่าทำรสชาติอะไรแล้วทำเตรียมขนมปัง toast ไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ กำลังทำสังขยาอะไรคะกลุ่มนี้
ชาไทยครับ
กลุ่มนี้ได้ชาไทยเป็นไงคะยากไหมคะ
Okay.
ไม่ยากโอเค toast ถึงไหนแล้วคะเตรียม toast
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มต่อมานะคะอันนี้ก็จะเห็นหน้าคุ้นมากเลยนะคะสาวหล่อของเรานะคะ คุณแว่นนะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าวันนี้เขาได้สังขยาอะไรไปทำนะคะ ได้สังขยาอะไรทำคะ
สังขยาใบเตย
ได้ใบเตย
เป็นสิ่งที่ชอบด้วยจริงๆก็คือวันนี้ที่มาก็คือมีเครื่องดื่มใช่ไหม
ค่ะ
แต่สิ่งที่พี่แว่นอยากได้คืออันนี้แหละชอบมาก
งั้นทำคนเดียวเลยละกัน
แงว
นะคะ โอเค
อ่ะเริ่มเหนียวแล้วเริ่มเหนียวแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ได้ครูดีนะได้ครูดีครูดีนะได้ครูดี
ต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มที่3แล้วนะคะกลุ่มที่3ก็กำลังง่วนกันอยู่เลยนะคะ ในการทำสังขยานะคะ กลุ่มนี้ได้เป็นสังขยาอะไรคะ
สังขยาเผือกค่ะ
เป็นเผือกนะคะหอมไหมคะ
หอมมาก
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อเทแป้ง
โอเคอันนี้ต้องใช้สมาธินะคะ
อยากให้อร่อยอยากให้อร่อย
อร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกลุ่มที่4เลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลุ่มที่4นะคะสาวสวยของเรา ตอนนี้ได้สังขยาอะไรคะกลุ่มนี้
ทองค่ะ
ทองทำยากไหมเอ่ยวันนี้
นิดนึงค่ะ
นิดนึง
มันยังไม่ได้
หอมไหม
หอมค่ะหอมมาก
เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าเนื้อสังขยาของแต่ละกลุ่มเป็นยังไง แล้วก็ขนมปังโทสเราก็กำลังอบกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ งานของลูกศิษย์นะคะกลุ่มที่ทำสังขยาฟักทองนะคะ ก็เสร็จตั้งแต่ทั้งสังขยาฟักทองแล้วก็ตัวฮันนี่โทสนะคะ เดี๋ยวเรามาถามว่าแต่ละกลุ่มชื่ออะไรบ้างเมนูอะไรนะคะ มาเป็นเฟอร์บี้นะคะเฟอร์บี้ตรงไหน
ตาสองตา
อ๋อต้องดูมุมตรงนะคะต้องดูมุมตรง
นี่ฮันนี่สายลุงค่ะ
โอเค สำหรับกลุ่มต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มสังขยาเผือกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผลงานของตัวชิบูย่า honey toast นะคะตรงนี้ชื่อเมนูว่าอะไรเอ่ย
ชื่อ Honey Toast Lovely
สวยงามมากนี้ถ้ามาใกล้ๆจะสังเกตได้ว่ามาเต็มอลังการมากเลยนะคะจานนี้
Fruity Star ค่ะ
จานนี้จะเป็น Fruity Star นะคะ
เองก็ไม่คิดว่าการเรียน ทำขนมครั้งนี้จะสนุกเพราะไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลย แต่รู้สึกว่าทุกคนเป็นกันเองดี แล้วครูก็น่ารักสอนดีค่ะ
สำหรับกลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มสังขยาใบเตยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูผลงาน honey toast นะคะ ขนมปัง toast สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ว่าเป็นชื่อเมนูอะไรบ้าง
อันนี้เป็น Fruity Toasty ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีผลไม้หลายอย่างก็เลยตั้ง
หน้าตาน่ารักมากเลยอันนี้
ค่ะส่วนอันนี้ก็มหัศจรรย์มากก็คือชื่อAmazing Honey Toast ค่ะ
สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มสังขยาชาโบราณนะคะหรือชาไทยนะคะผลงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูโพสต์ของแต่ละกลุ่มนะคะว่าชื่อเมนูอะไรกันบ้างนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น Happy Toast Happy Toast happy ตรงไหนคะ
มันดูน่ากินเวลากินมันก็จะแบบรู้สึก happy กับการกิน
Okay.
เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เชอร์เบตค่ะ
สตรอเบอรี่เชอร์เบตนะคะ ก็จะเน้นเป็นสไตล์ผลไม้
ใช่
นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของ
Okay.
สังขยาชาไทย
จริงๆ แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้คนก็จะมองหาอาชีพเสริมใช่ไหมคะแล้วก็อาชีพหลัก ซึ่งตอนนี้เนี่ยแนะนำได้เลยว่าที่LEKCOOKING ดีมากค่ะ เพราะว่ามาเรียนในวันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็ happy ได้เจอเพื่อนๆที่น่ารักครูที่น่ารัก ให้ความรู้ตรงนี้ไม่มีเบื่อเลย บรรยากาศน่าเรียนมากขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่แว่นค่ะแล้ววันนี้ได้มาเรียนทำกาแฟโบราณนะคะแล้วก็เห็นมีทำเป็นขนมปังด้วยใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเรียนวันนี้
ก็จริงๆคอร์สนี้ก็ดีมากเลยก็คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปเรียนจะมีแค่พวกเครื่องดื่มแต่ว่าสำหรับคอร์สของ LEKCOOKING ก็จะมีเรื่องของกาแฟ กาแฟโบราณชาแล้วก็เครื่องดื่มนมนมร้อนนมเย็นแล้วนอกจากนั้นจะมีสังขยาด้วยแล้วก็ honey toast ด้วยค่ะก็คือครบเครื่องหมายถึงว่า
เรียกได้ว่ามาเรียนวันนี้ได้ครบ
ใช่ไม่แน่นะพี่แว่นอาจจะไปเปิดร้านก็ได้ เพราะจริงๆก็คือเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว ชอบ
ค่ะ
คือทานทุกอย่างเลยอะแล้วก็เป็นคนชอบทำเห็นอย่างนี้ชอบทำกับข้าวนะ แต่ว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยการทำขนมปังสังขยาอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วก็เห็นบอกว่ามี honey toast ด้วยก็คือเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบคิดว่าจะทำให้เพื่อนๆลองทานแล้วถ้าเกิดว่า work เนี่ย ก็จะไปอาจจะอนาคตอาจจะไปเปิดร้านเลยก็ได้
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้พี่แว่นมาเรียนทำกาแฟโบราณแล้วก็เรียนทำขนมปังต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ความรู้กลับไปพร้อมเปิดร้านกันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ได้ค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยอยากจะมาเรียนที่LEKCOOKING
ใช่ค่ะถ้าเปิดนี่เดี๋ยวจะมาบอกนะว่าเปิดที่ไหนบ้าง ค่ะ
จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ยากเลยค่ะเข้าเว็บไซต์ของทางLEKCOOKING นะคะ search ใน Google ได้เลยก็ติดต่อมาได้ที่จะอยู่แถว
ค่ะ ค่ะ
ซอยอุดมสุขสุขุมวิท103นี่แหละ
ค่ะก็เรียน
เดินทางสะดวก
เดินทางก็ไม่ยากนะคะ
ใช่ค่ะเข้าเว็บไซต์เลยค่ะมาง่ายค่ะ
ค่ะ
รับรองว่าร้านนี้อร่อยแน่
ยัง ไงขอบคุณพี่แว่นมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
어느 날 우연히 너를 처음 본 순간 첫눈에 반해버려 는 돌아간 거야. 나도 내가 이럴 줄은 정말 몰랐어.